องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัดร่วมกับสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราด บริจาคเงินช่วยซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการต่อเติมวัดทมอดา จังหวัดโพธิสัตว์ครับ เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้เวลา 12 นาฬิกาวันที่ 21 ตุลาคม 2557 นายประดิษฐ์ คุ้มชน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัด พาคณะสื่อมวลชนจังหวัดตราดนำโดยนายพงษ์นฤทธิ์ กิจจานนท์รองนายกสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดนายบุญชอบ พุทธโอวาทสมาชิกสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดเยี่ยมเยียนวัดทมอดา บ้านซองกลมทะเมย ตำบลทมอดา อำเภอเวียนเวง จังหวัดโพธิสัตว์ นายประดิษฐ์ คุ้มชน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัดกล่าวว่า เนื่องด้วยในวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2557 เวลา 18 นาฬิกา ทางวัดทมอดาจะจัดให้มีพิธีฉลองสมโภชพุ่มกฐิน และในวันรุ่งขึ้น 26 ตุลาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาจะมีพิธีทอดกฐินสามัคคี จากส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า และประชาชน จากจังหวัดพนมเปญเดินทางมาทำพิธีทอดกฐินยังวัดแห่งนี้ แต่ทางวัดยังขาดทุนทรัพย์และอุปกรณ์ในการต่อเติมอาคารศาลาวัด จึงบอกบุญมายังองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัด และสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราด เพื่อจัดซื้อปูนซีเมนต์นำไปเทฉาบบริเวณลานหน้าศาลาการประเรียนให้เรียบร้อยและสวยงามทันงานพิธีกฐินที่กำลังจะมาถึง ทั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัดร่วมกับสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราด ได้มอบเงินบริจาคช่วยซื้อปูนซีเมนต์จำนวน 2 ตันให้กับทางวัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัดกล่าวทิ้งท้ายว่า ในวันที่ 26 ตุลาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาขอเชิญร่วมงานพิธีทอดกฐินสามัคคีที่วัดทมอดา บ้านซองกลมทะเมย ตำบลทมอดา อำเภอเวียนเวง จังหวัดโพธิสัตว์ โดยสามารถติดต่อประสานงานเรื่องการเดินทางเข้าออก ได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัด อำเภอเมือง จังหวัดตราด ในวันและเวลาราชการ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับ
มี เจ้าภาพมาจากพนมเปญ ก็เราก็อยากจะมาเจอ ทักทายกัน ในเรื่องของงานบุญแห่งนี้ ก็ส่วนหนึ่งก็ตอนนี้มันก็มีถนนหนทางอยู่นิดหนึ่งที่จะมีลำบากอยู่นิดเดียวนะแต่ว่า ก็ อาจจะเป็นการ ใช้รถลาลำบากสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้ก็อยากจะบอกกับพี่น้องถ้าใครอยากจะมาที่วัดทมอดาแห่งนี้เพื่อทอดกฐินก็ประสานผมได้นะครับเพราะว่า เราก็อยากให้ทางพี่น้องชาว ไทยเนี่ยนะมาทำบุญกับที่นี่ที่ทำบุญที่นี่นะผมเห็นแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นการมาแจก เงินแจกของอะไรกับเด็กนักเรียนอะไรที่นี่นะผมก็ดีใจ เพราะว่าเขาเองเขาก็ ยังเป็นประเทศที่ยังตามหลังเราอยู่นิดนึงนะครับ